โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวให้จีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบสาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บยี่สิบสองบาร์
คุณสองอีกไหมคะ มีใครจะเอาอีกไหมเรนจะได้เก็บไว้ให้ มีอะไรก็ถ้าเรื่องฟาร์มหรือเมารถที่เล่นนะเดี๋ยว
ขายข้าวดีกว่า เอาดีกว่ากูไปขายข้าวแม่งเลย ขับ ขับเก็บผลไม้เนี่ยขาย ถึงแล้ว เออพี่ยาใจเบอร์หนูขึ้นหรือเปล่า
ขึ้นครับ
โอเค ตอนนี้ค่อยเอาก็ได้ เอาตอนดึกๆก็ได้ เวลาเราจะใช้ค่อยมาเทรดกับเพื่อนก็ได้ เออป้าไปไหนแล้วเนี่ย
อยากเห็นเขาบัฟกันนะอยากเห็นน่ะ
เฮ้ย บอสมายังอะ
ฮะ
บอสเองมายัง
มีเสียงป้า
เขาน่าจะไปน่าจะเตรียมตัวไปแข่งอยู่
อ๋อ
ซ้อมอยู่พี่เห็น เห็นวุ่นวุ่นกันอยู่นู่นนะครับชุดดำๆนู่นเหรอ
นานกว่านี้โทษโทษหนักนะ โทษสถานหนักนะ
อะไรนะครับ
ถ้านานกว่านี้โทษสถานหนักนะ
หนักไปเลยพี่กี่กิโลอะพี่
พี่พีท
หลายโลนะ
เรื่องนะครับกำลังเรียกให้ใจเย็นนะครับ
ใจเย็นๆครับพี่ใจเย็นครับ
แล้วไหลหายดียังครับ
ใช่ละใช่พี่พี่พี่ไปหาหมอหรือยังพี่
อะไรหลุด
เลยครับ
หลุดเลยเหรอพี่
เออ
มันมันมันต่อได้ไหมพี่ถ้าไม่ได้เดี๋ยวผมไปซื้อกาวตาช้างมาต่อให้
มึงไปเรียกมันมาเลย ไม่ได้ละ
เขาเขาบอกว่าเขาไปเก็บของแป๊บนึงครับ
ใช่ใช่พี่
กลัวกลัววุฒิหายไง
เออ
ใช่ครับ
เรียก
เขาบอกว่าเขาช่วงนี้เขา
พี่พี่ หนูอยากรู้ว่าวอ
รบกวนหน่อยได้ไหมครับ ตรงนี้รบกวนหน่อยได้ไหมครับ
ยังไม่ สรุปเลย ครับ
มีมีให้กู้สักสองแสนไหมครับผมไม่มีตังค์จ่ายค่าเรียนเขาอ่ะ
ไม่มีค่ะ
มีมีตั้งหน่อยไหมครับช่วยเหลือหน่อยครับตอนนี้
มี
มีสองพันค่ะ
คิดดอกนะคิดดอก
ใส่ชุดนักศึกษาแล้วมาหาแม่เราเลยค่ะแม่เราหัวสีน้ำเงิน
ไม่จะจะยืมเล่นรีบวันนี้ก่อนนะเดี๋ยวเดี๋ยว
ขอยืมแต่ไม่ได้กู้
จะ
จะเล่นลี่แต่ไม่มีตังค์เนี่ยนะเสียครับ
ไม่ได้มันที่นี่เขาไม่บิดได้นะ
เออมันเด่นนะพี่ยู
ไม่เอาไม่เอา
ได้
อะไรดูก่อน
ทเวนตี้จีครับ
เดี๋ยวมันจะช่วยเหลือหรือเปล่าอย่าลืมกดนะคะ
เขามีกอเขามีตอรี่แล้วใช่ไงเขามีแล้วไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
หนูก็จะกินดอกเล่น
แล้วก็ไปยืมคนรู้จักสิ
ๆ ถึงแม้ให้ไปเดี๋ยวเขาก็ไม่คืนเนี่ยค่ะทำไงอ่ะ อยากกินดอก
ดูหิวหิวเงินนะเอาเราไปหา
ฮัลโหล น้องเล็ก
ฮัลโหล
ฮัลโหลน้องเล็กอยู่ไหน
หนูอยู่ หนูอยู่สภา
อยู่ตรงทางด้านขวาสภาเนี่ยที่ล้างเท้าน่ะเห็นปะที่มันมีสระน้ำล้างเท้าเนี่ย
หนูก็ไปสระน้ำล้างเท้าเนี่ย
ไหน
เนี่ยล้างเท้าเนี่ย
ใช่ตรงกลางเนี่ยบ่อใหญ่บ่อใหญ่เข้ามาอีก เอาแล้วไปตรงกลางไหมอ่ะ
บ่ออ๋อคนละบ่อ
บ่อใหญ่บ่อใหญ่ใช่บ่อใหญ่เลย ล้างเท้ารอก่อนอ้าวแล้วมันไม่เดินตามมาวะ
นี่ไงเนี่ย
มานี่มานี่มานี่มาล้างเท้าก่อน
นี่ไงเนี่ย
พี่ไม่ไหน
นี่ไงเนี่ย
พี่ไม่ไหน นี่นะ
อ๋อ
อ๋อ
สวัสดีค่ะ
หน้าแก่กันนะ
ใช่หน้าเตะ
คิดเธอเหมือนกันเลย
หน้าเตะ
หน้าแตก หน้าแตก
ป๊าป๊าหนูอยู่ด้วย
ชอช้างชอช้าง
ป้าป๊าหนูอยู่ด้วยนะอ๋อเราเอาพ่อออกมาเดินเล่นเหรอ
ใช่หน่อย นั่นน่ะ
รองเท้าดิถอดรองเท้าดิ
ถอดรองเท้าไงอะ
ชอช้าง
ซอช้าง
วิ่งหนีเอาโดน <laughs> โดนแน่นอนเรื่องชื่อกูว่าแล้วเพิ่งเข้าเมืองมา
โอ้ไม่นะ ครับ
เดี๋ยวรบกวนคุณมิดไนท์เอาแท็ก เอช อาร์ ออกให้หน่อยได้ไหมฮะ
อ๋อได้ได้ครับได้ครับ
โอเคขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
โอเคครับขอบคุณครับ ถ้าออกไปตอนนี้เนี่ยคือจะโดนไหมอ่ะเอ้ย
อะไรนะ
ถ้าออกไปตอนนี้จะอีกนานไหมขอต้อง
ไม่นานไม่นานมีวิธีออกอยู่
อ๋อ
มันต้องพิมพ์ว่า Q U I T เว้น Q U I T
Q โอเค ฮะ
ใช่ ก็นั่นไงก็ เอฟ แปด แล้วก็ Q U I T เว้น Q U I T อืมแล้วก็ภายในภายในภายในสองนาทีภายในสองนาทีต้องเข้ามามันจะเข้ามาได้เลยรัดคิวได้เลย
โอเคได้ได้ได้ครับ
เมื่อวานหนูก็ไม่เปลี่ยนนะชื่อ
เอ้ยก็ไม่ต้องเปลี่ยนดีงั้นนะ เดี๋ยวให้น้องเล็กจ่ายตังค์ไม่เป็นไรหรอกห้าหมื่นเอง
ไม่ไม่ไม่ เราหมูไม่ไม่มีตังค์
โอ้โหแต่เรามีรถรถแลนะในเมืองเนี่ยเห็นเขาประกาศว่อนเลยอ่ะใบปลิวอ่ะ
ดีกว่า เอารถไปขายนะ
ขายอีกแล้วมีครั้งไหนไม่ขายบ้างเนี่ยรถเนี่ย
ว่ามันไม่มีตังค์นี่นะ เรา
ขายทุกเวอร์ชัน
เราก็ต้องใช้เนาะ
แป๊บนึงนะเปลี่ยนชื่อก่อนนะ
เก็บไว้ก่อนรถอ่ะเอาไว้นี่ก่อนประดับบารมีก่อน เดี๋ยวค่อยขาย ไปดิ คิว ยู ไอ ที เว้น คิว ยู ไอ ที
กาชาทั้งหมด สามพันสามร้อย ให้เติมเลยไหมคะ
เอาเงียบกิ๊บ
ขออีกห้าร้อยได้ไหมฟาร์มอโต้ขออีกห้าร้อย
ขึ้นแก๊งเหรอแก๊งชื่ออะไรอ่ะ
เบบี้บีนะ
โอ้ชื่อดีนะนี่
เออน้องมาขึ้นแก๊งเหรอ
ใช่
แกมาขึ้นแก๊งเหรออู้เก่งจังเลย
อยู่กับมามิโม
ต่อ
ป๊าป๊า
เก่งมากเก่งมากอ้าวอ้าวอ้าว
โอ้ขอโทษครับ
สวัสดีครับ
อะไรครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อืมสวีดัต
ดีใจนะครับเนี่ยเห็นเกลบอกว่าพาพ่อออกมาเดินเล่นด้วย
กูไม่ใช่หมา
ฮะ
เฮ้เฮ้
ไม่ใช่หมาเนอะ
อ๋อโอเค
บ้านหนูเป็นลิงนะ
ไม่ใช่
เป็นเป็นคนแหละเราก็เห็นกันอยู่เนาะก็โอเคครับ
ถูก
ยินดีที่ได้เจอครับนานๆได้เจอเอ๊ะเราเคยเจอกับ
เคยเจอมั้ง
อ๋อน่าจะเคยเจอนะมั้งครับ
ใช่มีผัวยัง
อ๋อ ไม่มี
โอเค
บ้า
อะอะไร อะไรอ่ะ
ถามซะไปไม่เป็นเลยแรงมากเลยนะครับเนี่ย
ถามดูครับ
อ๋อ
พี่ชายพี่ชายครับพี่พี่นิวเข้ามาแล้วพี่ นี่ไงแล้วพี่ไงซ้ายมือนี่ซ้ายมือ
ไหนอ่ะ
เอาไม่เปลี่ยนชื่อไม่เปลี่ยนชื่อกันเหรอ
ไปดิจะไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวมานะคะเดี๋ยวมานะ
ดีนะ
หนูจะไปทำธุระก่อนไหม เดี๋ยวพี่น่าจะอยู่กับลุงก่อน
เพื่อนนี่แหละ
อ๋อโอเคครับเดี๋ยวมาแป๊บหนึ่งครับ
พี่ชายพี่ พี่ชายครับพี่เขาเขาดูวุ่นจัดเลยเขาบอกว่าในวอลเขานัวมากเหมือนเขาเตรียมตัวกันอยู่ครับตอนนี้
เอ อเออปล่อยมันไป
เขาน่าจะซ้อมกันนะครับเสี่ย
เอ้าพี่ลุงซุนเลยสวัสดีครับลุงซุน
สวัสดีครับ
โทษทีพี่หน้าผมเห็นหน้าทุกคนแก่หมดเลยตอนเนี้ย
อ๋อครับ
คนเยอะ
เฮ้ยหายแล้ว หายแล้ว หายแล้วลุงหายแล้ว
คนมันเยอะครับคนมันเยอะ
ใช่ใช่อันนี้เขาเริ่มกี่โมงอะลุงรู้ป่ะ
เขารวม
หลังเที่ยงคืนครับหลังเที่ยงคืน
นอนที่ไหน เออก็
รอพกโดสสักสิบโดส
ไปรวมไหนคะไปรวมไหน
ไปไหนอะยังไม่รู้เลยต้องไปไหนเนี่ย
รวมคาสิโน
งงไปหมด
กลับมานี่ลาถามพี่เลนหน่อยได้ไหมว่ารวมไหน